안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Onmyoji เองค่ะ วันนี้เราก็จะมาอ่านนะคะ แปล skill ของนาง SP เมงเรกิแห่งประตูมิจินะคะ หรือว่ามิตินั่นเองค่ะทุกคน <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพาคินด้วยนะคะที่มาแปลให้เรานะคะ ใครอยากอ่านก็สามารถไปอ่านได้ที่กลุ่ม Onmyoji Thailand ได้เลยนะคะ โดยพิมพ์ช่องค้นหาไปว่า แฮชแท็กสาระองเมียวนั่นเองค่ะทุกคน เออ ขอบคุณด้วยนะคะ มา ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่า skill ที่เขาออกแบบมานั้นมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็น้องมีชื่อเรียกว่าอะไรนะบรรเลงแห่งประตูมิติเนาะ <laughs> แต่ถ้าเป็นอย่างเราๆก็จะติดเรียกว่ามิจินะคะทุกคน skill หนึ่งนะคะโจมตีธรรมดานะคะ ก็คือล่องลอยนะคะ ใช้ลูกไฟแค่ศูนย์ลูกไฟนะคะโจมตีหนึ่งเป้าหมายเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย damage ทางอ้อมนะคะ ทางอ้อมไปอีกนะคะ skill กดใช้หนึ่งนะคะ ช่องว่างแห่งความจริง ใช้ลูกไฟวิญญาณศูนย์ดวงนะคะ skill นี้มีผลใช้งานเฉพาะนะคะ กล่าวคือหากมีเมงเรกิ เอส พี อยู่ในทีมมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ skill ก็จะแสดงผลเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ผล passive ก็คือเมื่อมี unit ใดๆ ยกเว้น unit summon นะคะ ไร้สภาพในการต่อสู้นะคะ สู่ขิตนะคะ ก็คือตายนั่นเองค่ะ เมงเรกิ เอส พี นะคะ จะได้รับ stack ไร้หน้ากากหนึ่งขั้นนะคะ แต่หากศัตรูนั้นถูกทำให้ไร้สภาพในการต่อสู้โดยเมงเรกิเองแล้ว จะได้รับ stack ไร้หน้ากากเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ก็คือกลายเป็นสอง เมื่อเมงเรกิ เอส พี โดนโจมตีจนถึงชีวิตนะคะ หรือสะสม stack ไร้หน้ากากครบเจ็ดขั้นนะคะ จะเข้าสู่สถานะร่างมารโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อกดใช้นะคะ เงื่อนไขมี stack ไร้หน้ากากอย่างต่ำสี่ขั้นนะคะ เมงเรกิ เอส พี จะเข้าสู่ร่างมารนะคะ ตอนที่ skill ถูกกดใช้ไม่ว่าจะด้วยอ๋อไม่ว่า skill ถูกใช้งานนะคะ ไม่ว่าด้วยการกดใช้หรือว่าใช้อัตโนมัติจาก passive เนาะจะมอบเกจการเคลื่อนไหวให้กับเมงเรกิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหน้ากากหนึ่งขั้นนะคะอืมตรงนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะ ก็ถ้ามีใครตายก็จะได้หนึ่งนะคะ แต่ถ้าตัวเองเป็นคนฆ่าเองก็จะได้อีกหนึ่งก็คือบวกอันแรกก็เป็นสองนะคะ แล้วก็ถ้าโดนตีจนเลือดเหลือศูนย์ก็จะแปลงร่างเองนะคะ หรือว่า stack ครบก็จะแปลงร่างเองนะคะ หรือว่าเราสามารถกดใช้ได้ถ้า stack อ่าสี่ขึ้นไปเนาะ ก็สามารถกดใช้เพื่อเปลี่ยนร่างเข้าเองได้เลยนะคะอืมในส่วนของอันนี้นะคะ skill ที่สองเนาะ ส่วน skill กดใช้อันที่สาม อันที่สองนะคะก็คือ skill สามนั่นเองค่ะ อ่ามิติฝันลวงนะคะ ใช้ ลูกไฟวิญญาณสามดวงนะคะ มอบสถานะ ให้ฝั่งตรงข้ามนะคะ จ้องมองหนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็พร้อมกันนี้เร่งเกจการเคลื่อนไหวนะคะให้กับเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืมก็ยังคง concept เร่งเกจไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่ามอบจ้องมองจ้องมองกันหยุดได้นะสนใจหรือเปล่าพี่อ่ะ <laughs> ในส่วนของ stack ไร้หน้ากากนะคะ ที่เราจะได้รับในส่วนของ passive นะคะ skill สองเนาะ แต่ละขั้นนะคะจะเพิ่ม critical สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งขั้น เพิ่ม crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งขั้น แล้วก็เพิ่มความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งขั้นนะคะ สะสมได้ไม่สิ้นสุดนะคะ โหไม่สิ้นสุดเลยเหรอ ไม่ร้ายอย่างนี้ล่ะ อืม โอ้หรอสะสมไปเรื่อยๆเลยเหรอ อ่ะในส่วนของร่างมารนะคะ อ่าเมื่อเข้าสู่สถานะ จ้องมอง อ๋อไม่ใช่เมื่อเข้าสู่สถานะร่างมารนะคะสถานะจ้องมองทั้งหมดนะคะจะถูกถอดออกจากศัตรูทุกตัวนะคะ ตอนที่เข้าสู่สถานะร่างมารนะคะจะลบ debuff ทั้งหมดแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เมงเรกิจนเต็มนะคะ ชุบอีกแล้วหรอ การโจมตีในร่างนี้ทุกการโจมตีจะดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก damage ที่ทำได้ มาฟื้นฟูให้กับเมงเรกิ เอช พี นะคะ skill มิติฝันลวงจะถูกเปลี่ยนเป็นสถานะเวียนว่าย ภพชาตินะคะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ นี้นะคะ skill ที่ถูกเปลี่ยนนะคะเวียนว่าย เวียนว่ายก็คือการโจมตีพิเศษนะคะที่จะออกมาจากก็คืออีกร่างหนึ่งนะคะก็คือแทนที่ skill สามเนาะใช้สามลูกไฟเหมือนกันโจมตีหนึ่งเป้าหมายนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย damage ทางอ้อมนะคะ เพิ่มการโจมตีขึ้นอีกหนึ่งฮิตต่อ stack ไร้หน้ากากนะคะ หากเป้าหมายของ skill ตามแต่จำนวนฮิตของการโจมตียังเหลืออยู่นะคะอ๋อตายนะคะอันนี้ไม่ใช่ตามเนาะการโจมตีที่เหลือจะถูกส่งไปยังศัตรูที่มี เอช พี น้อยที่สุดในขณะนั้นนะคะ ก็คือถ้าเราตีเจ็ดฮิตตีตัวนั้นไปแล้วตายปุ๊บในฮิตแรกอีกหกฮิตก็จะกระจายกระจายไปหาตัวที่เลือดเล็กนะคะปิ้วปิ้วแทนนะคะเออ ประมาณนี้นะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของสถานะจ้องมองนะคะ อุ้ยพูดคำว่าจ้องมองแล้วเพลงจะมาเลยนะคะ ตำรวจเออตำรวจนะอุ้ยตำรวจมาจากไหนศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้นะคะจะได้รับ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ damage ทั้งหมดที่เพื่อนร่วมทีมได้รับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะคะ จะถูกส่งไปยังเป้าหมายที่อยู่ในสถานะจ้องมองโหสะท้อนกลับหรอ วิเลิศแล้วก็ damage ทั้งหมดที่เมงเรกิได้รับจะถูกแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังเป้าหมายที่ถูกสถานะจ้องมองนะคะ อ๋อเหมือน skill ผูกเลยอะผูกให้มันรับ damage แทนนะคะ ศัตรูที่โดนใส่สถานะนี้ซ้ำโดนเป็นครั้งที่สองจากการใช้ skill ซ้ำอ่ายังเป้าหมายที่ยังอยู่สถานะนี้อยู่นะคะ สถานะนี้จะถูกถอดออกแล้วใส่เข้าไปใหม่แทนนะคะ แต่ในกรณีดังกล่าวศัตรูจะถูก debuff เพิ่มเติมคือปิด passive สอง turn นะคะ อืม อันนี้ก็คือเราใส่ไปรอบแรกใช่ไหมแปะหนึ่งครั้ง ถ้าเราแปะอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันแรกก็จะถูกถอดแล้วเอาอันใหม่เข้าไปแทนนะคะ แล้วก็จะโดน debuff ปิด passive นั่นเองค่ะ อุ้ยเลิศนะ ปังอยู่ ก็ อุ้ยทำไมพวกหน้ากากมันปิด passive หมดกันหมดเลยวะ นางอันนี้ก็ปิด passive นะคะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละฮันเนียเออ เมื่อเริ่ม turn นะคะ เป้าหมายที่ติดสถานะจ้องมองนะคะ จะถูก damage ทางอ้อม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของเมงเรกินะคะ เล่นสายโจมตีอีกแล้วหรอตายเถอะ อย่างว่ามันก็เหมาะโจมตีอยู่แหละนะ ทางอ้อมอีกแล้ว เมื่อสถานะหายไปนะคะ ไม่ว่าจะกรณีใดๆนะคะ เปลี่ยนเป้าหมายหรือเปลี่ยนร่างก็ตามนะคะ เป้าหมายจะได้รับ damage ทางอ้อม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีของเมเรกิอยู่ดีนะคะ อืม คล้ายๆดอกบัวเนาะ ถ้าเปลี่ยนเชิดก็ skill สามออกอัตโนมัติอะไรแบบนี้ skill นี้เป็นสถานะเฉพาะนะคะกล่าวคือหากมีศัตรูตัวใดตัวหนึ่งติดสถานะนี้แล้วนะคะ ตัวอื่นจะไม่สามารถติดสถานะซ้ำซ้อนกันได้นะคะ ทำได้เพียงการใช้สถานะนี้ไปยังศัตรูตัวใหม่ โดยถือว่าเป็นการถอดจากสถานะตัวเก่าออกนะคะ คำนี้ก็คล้ายๆกับเชิดดอกบัวนะคะ เออ ก็คือมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่จะติดได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็เลิศนะ damage ทางอ้อม แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ มีอะไรกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหรือเปล่า คลิปนี้มิสอะไรนะ Easter egg เยอะนะ เออ ในส่วนของพวก damage หรือว่าชื่ออะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีความหมายของมันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็น่าจะมีความหมายเหมือนกันนะ ดูทรงละ ทำไมต้องหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี่ไง อันนี้ยังหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเลย เออ ประมาณนี้เนาะในส่วนของนางเมงเรนนะคะ ก็สรุปก็ประมาณว่านางมีสองร่างเนาะ ปกติจะอยู่ในร่าง เขาเรียกว่าเป็นร่างสว่างละกันเนาะ ร่างปกตินาง ร่างปกติก็จะไม่ได้ทำ damage นะคะ ร่างปกติจะเป็นในส่วนของการเร่งเกจให้กับพรรคพวกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวมอบสถานะจ้องมองนะคะอืมพอเรามอบสถานะจ้องมองเสร็จแล้วเราก็จะเป็นตัวที่ทำ damage ทางอ้อมนะคะให้กับ ตัวที่โดนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำให้ sup ทีมนะคะก็คือ โอ้ไม่เออ sup ทีมได้อยู่นะคะ เวลาทีมเราได้รับ damage นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกส่งผ่านไปหาตัวที่โดนจ้องมองอยู่นะคะแล้วก็ตัวที่จ้องมองก็จะโดน damage แรงขึ้นนะคะเออแต่ถ้าเขามาตีโดเมกิเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกหักไปหาตัวนั้นเลยนะเออหมายถึงว่าฉันตายเธอก็ตายเอาสิเอาอย่างนี้ไม่ล่ะ ก็ต้องอะไร speed อยู่แล้วนะคะ speed อีกแล้วหรอโอ้ ให้ตายเถอะนะคะตัวนี้ speed โจมตี cri ร้อยนะคะหรือไม่ก็เออน่าจะประมาณนี้แหละ speed โจมตี cri ร้อยนะคะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดในส่วนของ status นี้นะคะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งนะคะพอ stack ครบเนาะจะมีกันตายให้กับตัวเองด้วยนะเออเลิศนะ ก็ถ้าตายก็จะโดนแบบ ชุบมาอีกชีวิตหนึ่งไม่รู้ว่าชุบได้แค่ครั้งเดียวหรือว่าชุบได้อีกครั้งนะคะ เหมือนเปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างเลยหรือเปล่าเออ น่าจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนคืนไม่ได้ใช่ไหม โอ้จริง ถ้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเลยหรออืมนั่นแสดงว่า อ๋อ stack บนหัวตัวเองจะไม่หายใช่ไหม อ๋อโอเค ประมาณนี้นะคะ อ๋อเปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างเลยแน่ๆนะคะดูทรง ก็ถ้าเปลี่ยนร่างแล้วก็จะกลายเป็นตัว สายโจมตีนะคะก็จะเป็น สาย เอ ที เค เลยเฉพาะนะคะ skill ก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีเป้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ damage ทางอ้อมเนาะต่อฮิต หน้ากากบนตัวของเรานะคะที่อยู่บนหัวนะคะ ก็จะดูดเลือดด้วยนะคะตอนแปลงร่างนะคะ ตอนแปลงร่างก็จะมีดูดเลือดมานะคะอืมเลือด อืม นี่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  อ่านี่นี่ดูดเลือดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรอ เอาไปคู่กับผู้ราตรีไหม <laughs> ผู้ราตรีรวมกันก็น่าจะดูดเลือดแรงเหมือนกันนะเออดูทรงแล้วอ่ะ น่าจะบึ๊บบึ๊บอยู่นะเออ เออไม่แน่ ผู้ราตรีอาจจะมาก็ได้นะคะพวกนี้มันชอบทำให้มิตรมะเก่าๆเกิดๆนะคะพวก เอ พี เนี่ยหลายตัวแล้วนะคะทำให้มิตรมะเซตเก่าๆนี่ก็คือก๊อตมาได้เยอะมากเลยนะครับ อืม ก็ถือว่าเลิศนะทุกคนน่าหามาก น่าหาแบบน่าหาสุดๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ฉันก็อยากได้เหมือนกันแต่ก็ speed อีกแล้วหรอให้ตายเถอะ ขอทีมถึกหน่อยค่ะขอทีมถึกหน่อยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะในส่วนของแปล skill นะคะที่คุณภาคินมาแปลให้เราได้อ่านกันนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็แปลด้วยบ่นด้วยนะคะ <laughs> สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง